ด้วยหน้าที่ของเราคือการให้บริการนำพาผู้คน และขนส่งสินค้าไปยังจุดหมายปลายทาง ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงานกระจายรายได้สู่ชุมชน และท้องถิ่นต่างๆ และพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลพี่น้องคนไทยทุกคน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อก้าวสู่สังคมอุดมสุข เราจึงร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง เพื่อสร้างโอกาสให้คนไทย ได้เข้าถึงระบบการรักษาสุขภาพ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ และเทคโนโลยีการรักษาที่ทันสมัย ไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ โครงการ Doctor Train ความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เพื่อการวิจัยและพัฒนาการให้บริการทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์ และโรงพยาบาลบุรฉัตรไชยากร ภายใต้แนวคิด การให้บริการการแพทย์ทางไกล และคลินิกเฉพาะทางเคลื่อนที่ทางรถไฟ เพื่อให้บุคลากรของการรถไฟ รวมทั้งประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงการใช้บริการทางการแพทย์ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และทันเวลา เป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และความยั่งยืนให้กับสังคม โดยในการจัดงานครั้งนี้ นายสุชีพสุขสว่าง รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางเคลื่อนที่ Doctor Train ครั้งที่ 7 ซึ่งจัดขึ้นที่สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสง ระหว่างวันที่ 27-28 สิงหาคม 2567 เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพ ตรวจวินิจฉัยคัดกรองโรคต่างๆ ให้กับบุคลากรของการรถไฟและครอบครัว รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และมีผู้ที่สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมใช้บริการตรวจสุขภาพเป็นจำนวนมาก การจัดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางเคลื่อนที่ Doctor Train ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ให้ความสำคัญเพื่อเสริมสร้างสุขภาวะที่ดี และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับบุคลากรและคนไทยทุกคน
โครงการนี้นี่ก็ริเริ่มโดยท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับและคณบดีคณะแพทยศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ แนวคิดก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีการตรวจรักษาที่สามารถจะเคลื่อนย้ายได้ และก็เป็นเทคโนโลยีในชั้นสูงที่ปกติแล้วผู้ป่วยเนี่ยจะต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล นะส่วนปัจจุบันนี้เราสามารถนำเทคโนโลยีสำคัญเหล่านั้นเนี่ยมาตรวจถึงที่ได้และก็สามารถวินิจฉัยโรคได้ตั้งแต่เริ่มต้นและติดตามการรักษาได้ด้วยการรักษาทางไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีโครงการที่จะนำแพทย์และก็บุคลากรต่างๆเนี่ยนำอุปกรณ์การรักษาที่มีเทคโนโลยีในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยมาตรวจและบริการผู้ป่วยครับในทางโรคหัวใจเนี่ยนะครับเราก็มีคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็มีอัลตราซาวด์หัวใจ ซึ่งเราก็สามารถตรวจการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ ภาวะผิดปกติของหัวใจไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติการทำงานผิดปกติลิ้นหัวใจนะครับในทางเรื่องโรคปอดเนี่ยเราก็มีการตรวจสมรรถภาพปอดนะครับและมีการติดตามการตรวจการนอนกรน ก็เราก็มีอาจารย์ธีรพันธ์ที่เป็นอาจารย์ทางภูมิแพ้นะครับและอาจารย์ดร.พิมพ์สุรางนะที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ สุขภาพอนามัยโดยเฉพาะอนามัยครอบครัวนะครับมีเภสัชกรแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาครับ เราจะมีการติดตามผู้ป่วยในทางไกลนะครับก็คือเรามองว่าเราสามารถจะให้แพทย์อยู่ที่หนึ่งแล้วก็ผู้ป่วยอยู่อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ติดตามด้วยการตรวจทางไกลซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะพัฒนาเทคโนโลยีที่จะมีการ ตรวจวัดคลื่นหัวใจแล้วก็การฟังเสียงหัวใจฟังปอดเนี่ยและสามารถส่งข้อมูลไปในทางไกลได้
ก่อนอื่นที่ทีแรกเนี่ยก็คือไปเข้าใจของคนทั่วไปนี่ว่าเวลาตรวจออกตรวจอย่างเงี้ยออกสวนอย่างเงี้ยเราก็จะเจอแบบผ่านๆนะครับพูดตรงๆคือผ่านๆง่ายๆแต่การรถไฟมาเนี่ยผมเซอร์ไพรส์ครับผมเพราะว่าเหมือนยกโรงพยาบาลมาไว้ตรงนี้เข้าถึงง่ายแล้วก็ตรวจละเอียด
มีประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับหน่วยงานทางรถไฟเองและก็ประชาชนทั่วไปค่ะ
ขอขอบคุณนะคะการรถไฟนะคะที่จัดโครงการดีๆนะ
แล้วก็ขอบคุณคุณหมอทีมงานทุกๆท่านที่มาให้บริการถึงที่นี่ แล้วก็ขอบคุณแทนประชาชนทุกคนที่มารับบริการนี้ค่ะ
หน้าที่ของเราคือการพัฒนาสังคมไทย และเติบโตไปด้วยกันอย่างมีคุณภาพ การรถไฟแห่งประเทศไทย